รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หอมเนาะ
เออใช่เธอผอมลงอะ
เชื่อจริงเหรอไม่ได้อยากจะโชว์อะไรนะดูสิ
จริง เนี่ยพุงหายไปเลย
เรียบไหม
เคออัพแน่เลย
ถูกต้องฉันออกกำลังกายด้วยท่า curl up ทุกวันนะ น้ำหนักก็ลดท้องนี่ลดใหญ่เลย
หรอเออดีเลิศเลิศ เจ๊แจน เร็วๆมาเร็วๆเรากำลังเซลฟี่กันอยู่เลย มามามานั่งนั่งนั่งเอากระเป๋าวาง
เจ๊มีอะไรให้ชมค่ะ
อะไรไหนไหนมาดูซิเนี่ยเรากำลังดูที่เที่ยวรอเจนะเนี่ย
ไหน ใช่
ถ่ายที่เที่ยวใช่ไหม
ใช
ใช่
่
เที่ยวหน้าหนาวต้องมีอะไรคะ
เสื้อกันหนาว
ต้องมีเสื้อกันหนาว
ใช่ค่ะเจ๊เตรียมมาค่ะ
ไหนเอามาดูซิ
ไหน โอ้มามาเคลียร์พื้นที่
โอ้ยเคลียร์เคลียร์ไปเลย
มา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 
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวฉันดูสถานที่ไปก่อนนะพาง
เกงในเข้าวินค่ะ
ว้าย
แป๊บหนึ่ง
เออเร็วรุนนะเนี่ย
ๆโอ้โห
นี่จะ
ไหน
นี่ค่
ไปไหนเนี่ย
เอามาดูซิ
ะสวยไหมคะ
โอ้ยสวย
สวย
ทำดีๆสิคะ
ว้ายมันมากปรินเลยเจ๊ใช้ฟัง
ตอนอีนี่เหมือนหมากปริน
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวดูก่อน
เออเออขอโทษค่ะ
เจ๊ผู้หญิงนะคะเหมือนหมากปรินได้ไงคะสวยไหมคะ
จ้ะ อ่ะ สวย
เฮ้ยแต่ว่ายังไม่พอนะเธอ
ยังไม่พอใช่ไหม
มันหนาวมากเลยนะ
อยากมาใช่ไหมเจ๊มีอีกค่
เนี่ยเขาบอกว่า
นี่จ่ายเลยแม่คุณ
ะ ค่ะ
แต่ฉันว่าอย่างเงี้ยเหมาะเหมาะมาก
เหมาะกับอะไร
สวยไหมคะหมอ
เหมาะกับที่นี่เลย
ที่ไหนคะที่ไหนคะ
ไหน ว้าว
ว้าว
มันสวยมากเลยเจ๊
เลิศ
ใช่
ไปเลยค่ะ
งั้นเราไปที่นี่ไปกางเต็นท์กัน
เจ๊เจ๊เรามานั่งดูรายละเอียดกันก่อน ดูดู
ไป
สวย
นี่นี่
ตรงนี้นะ
มากเลย
สวยมากเลย
โอเคปะ
โอเคค่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ไปที่นี่เถอะสวยมากเจ๊
ไหนเลยคะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนังคนหรือหนังคางคกหรืออีกัวน่าเนี่ย
เอ้า
มันมันมันเหมือน
เจ๊ก็ปกติเนี่ย
ขี้กากขี้เกลื่อนดูดูแบบซอฟต์ปลาวมากอะเจ๊
เฮ้ยมันมันสักสากอ่ะเจ๊ไปดำนามาเหรอ
อ๋อ ไม่ค่ะโอ้เจ๊คงลืมแบบว่าบำรุงแต่ผิวหน้าลืมบำรุงผิวกายอะค่ะ
ไม่นะเจ๊
ตายแล้ว
นี่เข้าหน้าหนาวแล้วต้องทาผิวบำรุงผิวไม่งั้นนะไล่ออกจากจากส่โมสรคนสวยนะ
ใช
เอาจริงดิ
บอกเลย wow no
ใช่แล้วค่ะเจ๊หน้าหนาวเนี่ยเราจะต้องดูแลผิวพรรณตัวเองเนี่ยให้เป็นพิเศษเพราะว่าอากาศมันแห้ง
จริงเหรอ โอ
เนี่ย้จะต้องทาครีมที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์เยอะๆมากกว่าเดิมหรือจะเป็น
อืม
oil หรือจะเป็นน้ำมันพวกที่มาจาก nature nature นิดนึงอ่ะ
nature แปลว่าอะไรอะคะ
ธรรมชาติ
อ๋อโอเค
พวกน้ำมันมะพร้าวหรือว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยแต่ว่าจะให้ดีเนี่ยจะต้องทาหลังอาบน้ำ
อืม
เพราะว่าจะได้ผิวชุ่มชื่นไม่สาก
เดี๋ยวจะได้ผิวกลับมาสวยใช่ไหม
ใช่อย่างเงี้ยไม่โอนะคะไม่โอ
จีจี้
ค่ะ
เอาโลชั่นที่ในกระเป๋าเจขึ้นมาซิ
เจ๋งค่ะ
ไหนดูผิวเจสิ
เจขอถอดก่อนนะ
อื
อ่ะ
มหน้าสวย
โลชั่น
เห็นไหมคะโลชั่น
ๆไหนดู สิ
L O T I O N โลชั่น
โอเค
ทามันเลย
ทาไปเลย ทาแบบโบกลงไปเลยนะเจ
ให้มันเยอะๆใช่ไหม
ดูซิมีมอยเจอไรเซอร์ไหมโอ้มีโอเคใช้ได้
ใช่ไหม
ใช่
อืม
มอยเจอไรเซอร์แบบโอ้โหเป็นสิบเท่าเลยอ่ะโอเคเลิศๆอ่ะ
เห็นไหมวิงขึ้นมาเลยค่ะประทาโลชั่น
นอกจากเรื่องผิวพรรณเนี่ยนะเจ๊เราจะต้องมีเรื่องของอาหารด้วยนะจีจี้รู้ไหมเราจะต้องทาน
อืม
ควรจะต้องทานเลยแหละรสเปรี้ยวรสขมรสเผ็ดร้อนอย่างเช่นแกงเลียงอย่างเงี้ย
โอ้ย
ผักเยอะๆแล้วก็ร้อนๆเผ็ดๆแล้วก็มีแกงส้มดอกแครรู้จักปะ
เจชอบมากเลยนะคะแกงเลียงเนี่ย รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
อืมแล้วก็
เดี๋ยวนะเจขอเก็บของก่อนนะคะมาดูเต็มโต๊ะป่ะ
มี ได้ได้เคลียร์เคลียร์ไปบ้าง
อื
<laughs> แล้วก็มีสะเดาน้ำปลาหวาน
มบ้าง จริงดิ
จ้ะ
รู้จักชอบกิน
จริงเหรอเอออ่ะ
แหมยายจีจี้แกก็ชอบทั้งเมนูแหละเรื่องกินน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นั้นไม่พอยังมีเรื่องของเครื่องดื่มด้วยนะจะเป็นน้ำขิง
แหม
ว้าว
วาย
ร้อนๆอ่ะแล้วก็แบบน้ำสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ดูแก่ไปเหรอคะกินน้ำขิงอ่ะ
อืมไม่แก่หรอกมันช่วยเลือดลม
จริงดิ
ใช่แล้วหรือว่าจะเป็นทานน้ำเปล่าก็ได้นะแปดถึงสิบแก้ว
อื
ต่อวันเลยเหรอคะ
ม
ใช่ต่อวัน
โอเคเจ๊อย่างนี้เจ๊เจ๊
โอ้โห
ทานได้
ทำได้
ชอบมากเลยอ่ะชอบมากเลยเรื่องของกินนี่ชอบ
เนี่ยดีมาก
ทุก
อื
ชอบ
เรื่องอ่ะเรื่องอะไรเกี่ยว
ม
ชอบ
กับกินชอบตลอด
ชอบฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเรื่องเนี้ยเธอชอบ
เออชอบทุกเรื่องอะเรื่องกินน่ะ
บ้าเหรอ
ดีมากดีมาก
แหม แต่เจ๊ก็ดื่มทุกวันนะคะน้ำวันละแปดแก้ว
อ่า
อ่าค่ะอันนี้ด้วยนะเอาไปทาขยันทาด้วยนะเจ
จีจี้เก็บเจ๊
๊
โอเค
แล้วก็อย่าลืมเรื่องอาหารกันนะจ๊ะสาวสาว
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ นี่นี่นี่พักเรื่องกินได้แล้วเรื่องเที่ยวของเจ๊เนี่ยชุดเจ๊ก็พร้อมแล้วสถานที่อ่ะเจ๊อยากแบบว่าไปนอนกลางเต็นท์
อ่ะอ่ะไปไหนไปไหนมาดูดูดูจีจี้ดูเธอดูสิ
นอนดูดาวแบบว่า ชิวๆอะมีไหม
แต่ที่เราไปนี่มันก็ได้นะมัน
อืมชิลชิล
ไหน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 
มีส่วนของกลางเต็นท์อยู่ด้วยอ่ะ
เออเออสวยนี่
เป็นอุทยานเนี่ย
โหชิลมากเลยอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นอนดูดาว
เนี่ย สวยสวยดาวเต็มเลย
ใช่ไหมแบบว่าเจ๊จะนอนดูดาวแล้วแบบฟินแบบว่าคงสวยมากอ่ะ
อืมเจ๊แต่เดี๋ยวก่อนนะไอ้กลางเต็นท์น่ะมันก็ชิลดีอยู่นะแต่ว่า ถ้าเราไปตามพวกทุ่งหญ้าชายป่าเนี่ย
อ๋อมัน มันก็ดีนี่อากาศดีออก
มันก็ดีแต่ว่าถ้าเราไปนอนกลางเต็นท์แล้วโดนตัวไรอ่อนกัดเนี่ยนะ
อืม
มันจะทำให้เป็นโรคสครับไทฟัสนะ
สครับไฟฟ้า
ครับไฟฟ้าด้วยเหรอ
ใช่หรือชื่อภาษาไทยเนี่ย ก็คือไข้รากสาดใหญ่
วาย
วายโรคอะไรอ่ะ
โรคอะไรอ่ะชื่อน่ากลัวจังไม่เอาดีกว่า
ชื่อน่ากลัวจังไม่เอาดีกว่าเจ๊กลัว
จีจี้ก็กลัว
แต่ว่าฉันกลัวพวกเธอสองคนมากกว่า แต่แต่ถ้าเกิดพวกเธออยากจะชิลกันจริงๆนะเรามีวิธีป้องกัน
แหม วิธีไหนเหรอ
ก็กรมควบคุมโรคเนี่ยเขาแนะนำมาว่าเนี่ยให้แต่งตัวให้มิดชิดแล้วก็ทาพวกโลชั่นกันแมลง
อืม
เนาะ
เวลาที่เข้าป่าโลชั่นกันแมลง
อะไรนะ เจมี่ค่ะเจมี่ค่ะจีจี้หยิบมาหยิบมา
จริงเหรอไหนมาดูสิ
จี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 
หน้าตามันเป็นยังไงไหนดูซิแบ่งเพื่อนๆดูด้วย
อันนี้ใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะนี่ค่ะโลชั่นกันแมลง
อ๋อนี่เหรอ นี่ค่ะ
อ๋อ
เจ๊ก็พกมาค่ะ
อ่ะ
เจ๊ป้าเสื่อมจัง
ดีมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดทาเสร็จเนี่ยเวลาออกจากป่าไปก็ต้องรีบอาบน้ำทันที
อ
อื
เพื่อที่
ืม
ม
จะชำระร่างกาย อืมแล้วตกลงเนี่ย จะยังอยากไปนอนกลางเต็นท์กันอีกไหมจ๊ะสองสาว
ไม่เอาแล้ว กลัวพูดซะขนาดนี้
อืม
มันก็ไม่น่ากลัวหรอกแต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
อืม
อืม งั้นเราหาที่พักต่อต่อดีกว่า
อืม
ต่อ
เออเอองั้นเอางี้เอาเป็นพักบ้านพักกันไหม
โอเค
ดีค่ะ
จะได้ไม่ต้องนอนเต็นท์เอาแบบที่ดูรีวิวแล้วแบบชิลๆถูกๆเนาะ
เออเราหามาหามาหามา
เน้นประหยัดประหยัดนะโอเค
ถูกต้องค่ะ
สำหรับเพื่อนๆชาว club Health นะคะใครที่เตรียมที่เที่ยวสำหรับหนาวนี้แล้วนะคะก็สามารถเอาข้อมูลที่บอกเนี่ยไปใช้กันได้เลยค่ะ
รับรองได้เลยค่ะถ้าไม่ดีจริงไม่มีประโยชน์เจ๊ไม่แนะนำค่ะ
เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ค่ะ
พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บาย
บายขอเที่ยวให้สนุกนะคะ
จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณคุณเจี๊ยบเรียบด่วนมากเลยค่ะเจ๊ปลื้มมากเลยที่คุณเจี๊ยบอ่ะช่วยเตือนพวกชะนีที่ชอบอกปูลูฟิตถ้ายังไงอ่ะคุณเจี๊ยบว่างอ่ะมาที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ เจ๊จะเลี้ยงกาแฟค่ะ